สวัสดีครับ Welcome to on board ครับ Flight PG สองสองศูนย์นะครับ เดินทางจากเชียงใหม่ไปกรุงเทพ ที่นั่ง หนึ่ง Alpha ใช้เครื่องบินทะเบียน Hotel Sierra Papa Golf X-ray Airbus A สามหนึ่งเก้า ที่นั่ง บี ซี ครับ
Flight prepare for takeoff.
ผู้โดยสารครับในนามของสายการบิน Bangkok Airways Asia Switching Airline และสายการบินร่วม กัปตันยอดผู้นำพนักงานต้อนรับสัตว์สมาและเรือช่วยยินดีต้อนรับผู้โดยสารทุกท่านสู่การบริการบนเที่ยวบินนี้ครับ เพื่อความปลอดภัยผมขอแนะนำให้ท่านรัดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาและกรุณาเปิดบริเวณในห้องโดยสารอย่าลืมนะครับ อีกสักครู่เราจะบริการอาหารและเครื่องดื่มให้แก่ท่านครับ นิตยสาร In-Flight Variety และนิตยสารภาษาไทยจะมีกำลังให้กับท่าน เรายินดีที่จะนำเสนอสินค้าที่ระลึกของสายการบินครับ หากท่านประสงค์ที่จะสั่งซื้อสินค้าสามารถติดต่อพนักงานต้อนรับได้หลังการให้บริการอาหารและเครื่องดื่ม สายการบิน Bangkok Airways หวังเป็นอย่างยิ่งว่าผู โดยสารทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบายและมั่นใจในความปลอดภัยตลอดการเดินทางกับเราครับ ขอบพระคุณครับ Ladies and gentlemen, on behalf of Bangkok Airways, Asia's leading airlines and codeshare partners, Captain Yon Flight Purser Satsama and cabin crew would like to extend a warm greeting to all passengers on this flight. For your safety, we recommend that you keep your seatbelt fastened at all times. Smoking in the cabin and lavatory is strictly prohibited. During flight, we reserve shortly. Your complimentary copies of Thai magazine and select variety magazine are the seat located in front of you. We are pleased to introduce our flight shopping. If you wish to purchase any products, please contact our cabin crew of service service. We wish you safe and pleasant flight with Bangkok Airways. Thank you.
เนี่ยนะคะทานฟูซี่พาสต้าไก่นะคะทำให้อะไรนะคะ
มีเมฆค่อนข้างมาก อุณหภูมิพื้นผิว ยี่สิบหก องศาเซลเซียส กับผมหวังผลอย่างยิ่งว่าท่านผู้โดยสารจะได้รับความสะดวกสบายกับบริการจากพนักงานต้อนรับของเครื่องบินของเรา ขอบคุณที่ใช้บริการสายการบินบางกอกแอร์เวย์สเชียร์บินไลน์ครับ Good evening, ladies and gentlemen. This is Captain speaking on behalf of Bangkok Airways. We would like to welcome you on board flight P G two two zero service to Suvarnabhumi Airport on the Airbus three one nine. We are now descending passing thirty-three thousand feet above mean sea level. We expect to land in approximately thirty-five minutes from now, which will be at fifteen minutes past nine P M local time. The weather along our route is partly cloudy and possibly turbulent. For safety reasons, please have your seatbelt fastened at all times to be seated. The weather at Suvarnabhumi Airport is cloudy with a temperature of twenty-six degrees Celsius or seventy-nine degrees Fahrenheit. We do hope you enjoy the in-flight trip. Thank you for flying Bangkok Airways, Asia's leading airline. Have a good night.
ท่านผู้โดยสารคะขณะนี้เรากำลังเริ่มทำการระดับลงสู่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะ ท่านสามารถสะสมคะแนน Flight Bonus จากเที่ยวบินนี้เพื่อใช้เป็นส่วนลดในการซื้อบัตรโดยสารครั้งต่อไป โปรดศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ flightbonus dot bangkokair dot com ขอบพระคุณค่ะ ผู้โดยสารคะเพื่อเป็นการเตรียมตัวก่อนเครื่องลงกรุณารัดเข็มขัดนิรภัยให้กระชับค่ะ พับเก็บโต๊ะหน้าที่นั่ง ปรับที่พักแขนลงเปิดม่านหน้าต่างและปิดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกชนิดในขณะนี้ค่ะ อีกสักครู่เราจะหรี่ไฟในห้องโดยสารระหว่างการนำเครื่องลงค่ะ หากท่านต้องการอ่านหนังสือสวิตช์เปิดปิดไฟอยู่เหนือที่นั่งของท่าน ขอบพระคุณค่ะ ผู้โดยสารคะได้นำท่านมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วค่ะ เวลาในขณะนี้คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ ขอความกรุณานั่งประจำที่พร้อมทั้งรัดเข็มขัดนิรภัยจนกว่าเครื่องจะจอดสนิท และสัญญาณแจ้งรัดเข็มขัดดับลงค่ะ โปรดระมัดระวังเมื่อเปิดที่เก็บของเหนือศีรษะและตรวจสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนลงจากเครื่อง ท่านสามารถเปิดใช้งานโทรศัพท์มือถือได้ในขณะนี้ค่ะ ขอให้ท่านระมัดระวังพื้นต่างระดับขณะก้าวออกจากเครื่องค่ะ โปรดปฏิบัติตามคำแนะนำของพนักงานบริการภาคพื้นดินและงดสูบบุหรี่ในพื้นที่ของท่าอากาศยาน ยกเว้นบริเวณที่จัดไว้ค่ะ ในนามของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สและสายการบินร่วม กัปตันยอดบุญและลูกเรือทุกคนขอขอบพระคุณที่ท่านใช้บริการของเรา และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้ต้อนรับท่านอีกในโอกาสต่อไปค่ะ ที่สุดแห่งการบริการด้วยใจเพื่อคุณบางกอกแอร์เวย์ส เอเชียส Airline ขอบพระคุณค่ะ
Boutique Airline.